เนี่ยจะไม่มีน้ำมันเนี่ยจะแห้งนะคะ ผัดคลุกเคล้าได้เลย ครัวกับป้าเจ๊สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าเจ๊จะมาชวนทำเมนูข้าวผัดนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นข้าวผัดกุนเชียงใส่ ปูอัดนะคะ อันนี้เป็นปูอัดที่หั่นมาเรียบร้อยละ อันนี้ก็จะเป็นกุนเชียงนะคะป้าเจ๊จะใช้ไข่อยู่ประมาณสองฟอง ที่เหลือก็จะเป็นผักนะคะ ก็จะมีหัวหอม มีมะเขือเทศนะคะ ถ้าเกิดว่าเราชอบเป็นต้นคะน้าก็สามารถใส่คะน้าด้วยได้ แล้วก็จะมีอันนี้ต้นหอมผักชี มีมะนาวนะคะ แล้วก็จะมีนี่อันนี้เป็นแตงกวานะคะ ข้าวสวยเนี่ยจะใช้ข้าวค้างคืนก็ได้นะคะ ข้าวใหม่ก็ได้ ข้าวค้างคืนก็ได้ อันนี้เนี่ยใช้อยู่ประมาณสองถ้วย ไข่เนี่ยสองฟองถ้าเกิดเราชอบเยอะเราก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาพริกนะคะ ที่ทำไว้เมื่อกี้นี้ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เมนูนี้ทำไม่ยาก เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีไม่มากค่ะ ก็จะมีพริกไทยป่น มีน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายเนี่ยข้าวสองถ้วยป้าเจ๊จะใช้น้ำตาลทรายอยู่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็มีซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวก็หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะคะ ว่าเราจะต้องมีเครื่องปรุงกันก่อน ข้ามขั้นตอนไปนิดนึง อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะทีนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากกุนเชียงก่อนนะคะ กุนเชียงนั้นเราจะหั่นเฉียงๆหนาบางแล้วแต่เราชอบนะคะ อืม แต่จริงๆอันนึงเนี่ยก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าข้าวแค่สองถ้วยมันมีอย่างอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าเจ๊จะใช้แค่อันเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเราชอบเราใส่เพิ่มได้นะคะ หัวหอมค่ะ หัวหอม ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่มันจะให้ความหอมดีนะคะ ป้าเจ๊จะหั่นเป็นเต๋า ประมาณนี้ เราจะหั่นเล็กกว่านี้ก็ได้ค่ะ จะใช้แค่ครึ่งลูกนะคะ ใช้แค่นี้ ต่อไปค่ะ ก็ต่อไปก็จะเป็นต้นหอมนะคะ ต้นหอม ต้นหอมเนี่ยเราตัด เอาตัวนี้เอาไว้ทานกับข้าวผัดได้นะคะ แยกไว้ เสร็จแล้วตรงใบเนี่ยเดี๋ยวเราจะหั่นเป็น ซอยเป็นแบบนี้ เอาไว้ผัดรวมกับข้าวนะคะ มะเขือเทศค่ะ ไอ้ตรงไหนที่มันไม่สวยเราก็ปาดออก ที่มีตำหนิ ต่อไปค่ะ แตงกวาปอกเปลือกให้เรียบร้อย ป้าเจ๊จะทำเป็นแบบนี้นะคะ
พักไว้
อ่า เหลือสุดท้ายเหลือมะนาว ก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ทำเป็นชิ้นไว้แค่นี้เองนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปบีบกินกับข้าวผัด โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลย เรามาเริ่มจากใส่น้ำมัน เดี๋ยวเราจะทอดกุนเชียงก่อน ใส่ในกระทะนี่ได้เลย น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำมันไม่ต้องเยอะ เพราะเดี๋ยวในน้ำมัน น้ำมันของกุนเชียงก็จะออกมาด้วยนะคะ แต่อย่างถ้าเกิดว่าน้ำมันเยอะเวลาผัดไปข้าวจะแฉะและจะเลี่ยนนะคะ นี่เราจะผัด เราจะทอดกุนเชียงก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตักขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ ประมาณนี้อ่ะ ทีนี้ป้าจะใส่ปูอัดลงไปก่อน จะผัดปูอัดลงไปก่อนนะคะ อ่า เร่งไฟขึ้นปูอัดนี่จะผัดไม่นานนะคะ เพราะว่าปู ปูอัดนี่จะมีความสุกอยู่ในตัวอยู่แล้ว เสร็จแล้วใส่ไข่ลงไปเลยค่ะอ่า ทีนี้เร่งไฟขึ้น อ่ายีให้ไข่กับปูอัดแห้งนะคะ จะสังเกตดูได้ว่าน้ำมันเนี่ยจะไม่มีน้ำมันเนี่ยจะแห้งนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่ข้าวลงไป อ่าพอใส่ข้าวเสร็จแล้วเร่งไฟขึ้นค่ะ ข้าวผัดจะอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยจะอยู่ที่ไฟนะคะ ถ้าเกิดว่าเรา เล่นไฟเป็น สังเกตดูได้ว่าตามร้านเนี่ยเขาจะใช้แก๊สใช้หัวแก๊สแบบแรงดันนะ หัวฟู่เนาะ เวลาผัดออกมาเนี่ยข้าวผัดจะหอมแล้วก็แห้งค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราที่บ้านเราใช้หัวแก๊สธรรมดาก็ไม่เป็นไร ทีนี้เราเบาไฟลง เดี๋ยวเราจะปรุงนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ ผักก่อนนะคะ ใส่ผักลงไปก่อน ใส่หัวหอมกับมะเขือเทศลงไปที่เราเตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วผัดต่อ ผัดต่อนิดนึง ผักนี่สุกเร็วค่ะ ผัดแป๊บเดียวก็สุกละ พอผักเริ่มสลดนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงกัน ปรุงเนี่ยป้าเจ๊ก็จะใส่ พริกไทยนะคะ พริกไทยที่เตรียมไว้เมื่อกี้ใส่ลงไป ช่วงที่เราปรุงเนี่ยเราต้องเบาไฟก่อนนะคะ เสร็จแล้วน้ำตาล น้ำตาลทราย ซอสที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ พอถึงจังหวะนี้แล้วเนี่ยเราเร่งไฟขึ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วผัดเร็วๆ ข้าวจะเป็นเม็ดสวย อืมกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ได้ที่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดไฟ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ต้นหอมที่เราซอยไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็กุนเชียง ทีนี้ผัดคลุกเคล้าได้เลย หอมมากเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวป้าเจจะตักใส่แบบนี้เลย ควัน ควันฉุยเลยค่ะ กลิ่นหอมมาก ข้าวผัดเนี่ยความอร่อยเนี่ย จะอยู่ที่ไฟนะคะ มันจะมีไฟ เวลาเราผัดเนี่ยเราจะใช้ไฟแรง ข้าวจะมีความหอมและข้าวจะแห้งไม่แฉะนะคะ สังเกตดูได้ว่าข้าวนี้จะไม่มีน้ำมันเยิ้มนะคะ ถ้าเราเล่นไฟเป็นเนี่ยรับรองค่ะ เมนูข้าวผัดเนี่ย ทานได้ทุกวันแน่นอน เสร็จแล้วเราจะมาโรยพริกไทยนิดนึง ผักชี แล้วก็จะมีแตงกวานะคะ เจ๊จะวางเรียงแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้าวผัดของเรา เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันค่ะ ถ้าหากว่าเราไม่ชอบกุนเชียง เราจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ สังเกตดูได้ว่าเม็ดข้าวเนี่ยจะไม่มีความ จะไม่ เยิ้มนะคะ น้ำมันนี่คือจะไม่แฉะ ข้าวไม่แฉะ ข้าวจะมีความแห้ง ทำง่ายๆค่ะเมนูนี้ไม่ยุ่งยากนะคะ ถูกใจแน่นอนค่ะสำหรับเด็กๆนะคะพ่อบ้านแม่บ้าน เมนูข้าวผัดนะคะ ป้าเจ๊ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรอย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ